สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ ว่าราศีไหนจะโชคดีมีลาภ หรือราศีไหนจะมีเคราะห์อุบัติเหตุจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
สำหรับคนเกิดราศีพฤษภนะครับปักนี้ก็อยู่ในเกณฑ์เรียกว่า ดีก็ไม่ใช่นะร้ายก็ไม่เชิงนะหมายถึงว่าครึ่งดีครึ่งร้าย ฉะนั้นทำอะไรต้องมีสติหน่อยนะครับนะอย่าโลภแล้วก็อย่าไปหลงไหลในที่ว่า ไอ้พวก การพนันอบายมุขนะ ต้องหนีให้ห่างถ้าเราไม่ยุ่งมันก็ไม่มีปัญหาถ้าเราเข้าไปแตะเมื่อไหร่นะครับ ความโลภมันจับปั๊บแล้วมันก็จะหมดตัวแล้วก็จะมีปัญหาภายหลังนะ สำหรับเรื่องการเงินกับตัวท่านนะครับจะทำให้สุขภาพเสียไปด้วย ส่วนเรื่องการงานนะครับกรรมะของท่านก็ยังดีมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ก็เลยทำให้ไม่ติดขัดนะปกติไม่เป็นไรนะ ส่วนเรื่องคนรักโอ้นี่ต้องระวังกันเลยว่ามีปากเสียงแน่นอนช่วงนี้นะ
ปากเสียงเรื่องอะไรเป็นเหตุ
มันอาจจะเป็นเรื่องเขาอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่นะแล้วเรา ไม่ไม่รับปากเขาอะนะเขาก็โกรธดิเถียงใช่ไหมทะเลาะกัน ฉะนั้นต้องพยายาม เดินให้ห่างไว้นะ เวลาเข้ามาเขารู้จะพูดเรื่องนี้เราเดินห่างเดี๋ยวมีธุระมีธุระอะไรเงี้ยมีธุระ รีบห่างๆหลบเลี่ยงไปเลย
<laughs> อ๋อเหรออืม
หลบเลี่ยง ก็สอนให้รู้แล้วไง
อืม
ก็จะได้ดีขึ้นนะครับนะฮะ
แล้วโชคลาภมีไหมอาจารย์ราศีพฤษภ
โชคลาภไม่มีฮะมันช่วงนี้มันเคลื่อนไหวอ่อนไหวง่ายนะ
อืม
ไปได้เลขเด็ดมานะเขาบอกมาให้เลยครับแล้วเลขหนึ่งสองหกนะ
อืม
ปรากฏว่ามันออกอย่างอื่นแทนนะครับนะ
เออ
ใช่ไหมหกมันย้ายไม่มา
ไปอยู่ข้างหน้าซะ
เออลงวินาศเรียบร้อยนะจากนั้นก็อย่าไปอย่าไปยุ่งมันนะครับนะขนาดมันเห็นแน่ๆยังไม่มา
<laughs> เออ เออ
แต่เลขมันสับกันเนี่ย
อืม
ฉะนั้นถือว่าไม่มีโชคไม่มีลาภ ส่วนเรื่อง ญาติตนุคุณภาษาชาติพันธุนะ ญาติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ดียังไงอาจารย์เขาจะมาตีหัวเราหรือไง
มัน ไม่ใช่มามันมารบกวนมารบกวนมารบกวน
รบกวนเรื่องอะไร
ก็อาจจะบอกนี่มาช่วย ยืมรถบ้างยืมของอะไรเงี้ยมัน
อ๋อทำให้เราหงุดหงิดใจ
ถูกต้อง
แล้วก็ให้ยืมไปก็เสียหายไม่ได้คืน
โอ้โหมึงขับไปลงโคลนมามันก็ไม่ล้างให้
อ๋อ
ขับไปแล้วน้ำมันหมดมันก็มาเติมให้เอารถมาส่งอย่างเดียวอะ
อืม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจ
แล้วมันยังพูดทิ้งท้ายนะ เอารถมาคืนให้ก็ดีแล้วนะ <laughs> ไม่เอาไปขาย
เออก็คือญาติๆจะทำให้หงุดหงิดใจนะช่วงนี้
อันนี้แหละจะได้ต้องระวังนิดหนึ่งนะ
ลูกหลานบริวารในบ้านเป็นไง
ตนุกพระสัญชาพันธุปุตตะปุตตะดาวพุธก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดียังไงอะ
มันจะไปสร้างเรื่องเดือดร้อนมาให้เราอ่ะ
ยังไงอะสร้างเรื่องตลอดเลยเนี่ย
อาจจะไปตีกันหรือไปเมาเงี้ยมาอาจจะไปถล่มไปที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะ
เอ่ออาจจะไปไปลักชอบพอผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า อายุไม่เกินสิบสี่สิบห้า
ทำไมไม่เกี่ยว
เอาเราเราเดือดร้อนด้วยไง
ไม่ใช่มันไปทะเลาะกันภาษาวัยรุ่นเสร็จไปแล้วมันไปทะเลาะกันโรงพยาบาลนี่จนเป็นข่าวไง
<laughs> อ๋อเหรอ
เออ
เออ
เพราะเนี่ยบริวารดาวพุธนี่มันพุธพุธพุธอยู่ราศีกัน
คือมันจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เดือดร้อนมาถึงเราแน่นอน
แน่นอนแน่นอนดังนั้นก็ต้องดูแลให้ดีถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานก็สบายไป
อืม อืม โชคดีไป
เออสบายไปนะ
อืม
สำหรับคนราศีพฤษภนะพฤษภนะเพราะราหูอังคารมันมาร่วมกันแล้วเสาร์จันทร์มาร่วมด้วยโอ้โห
พฤษภ สนุกเลยนะ
ชัดเจนเลย
อืม
ปักนี้เกิดแน่นอนนะจะเกิดอะไรก่อนอะไรหลังนี่เองนะครับนะ
อืม แล้วถ้าเข้าวัดธรรมะธรรมโมช่วยได้ไหมล่ะ
โอ้ไปทำโมะมั้งไม่ไปหรอกนะ
<laughs> เหรอ
<laughs> เออ
เออ
เห็นไหม คือคนเรามันมีกิเลสมันจับเลยมันจะไม่สนใจเรื่อง เรื่องทางศาสนาเรื่องพุทธอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สนใจ
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันมุ่งอย่างเดียวใช่ไหม
แล้วถ้าเดินทางไปไหนมาไหนนี่ราบรื่นดีใช่ไหมอาจารย์
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปนะ
อืม
ถ้าจำเป็นแล้วค่อยไป บางพื้นที่เขาก็ยังมีการห้ามอยู่นะ
อืม
ล็อกดาวน์อยู่มันยังไม่หมดนะ ไอ้โควิดสิบเก้าเนี่ยมันยังเดินทางทั่วอยู่ มันบอกมันยังทัวร์ไม่ทั่วประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมมันต้องไปให้ทั่ว <laughs> ใช่ไหม
อ่ะสรุปส่งท้ายของชาวราศีพฤษภนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะทำอะไรเจ้านายก็รักผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเอาไปเจ็ดเต็มสิบนะจ๊ะส่วนด้านการเงินแน่นอนช่วงนี้จะหลงไหลไปกับอบายมุขก็จะเสียเงินมากอาจารย์ให้แค่ห้าเต็มสิบนะจ๊ะทางด้านความรักที่ไม่ค่อยดีเลยอาจจะมีปัญหาปากเสียงกันได้ง่ายก็เหลือแค่สามเต็มสิบนะจ๊ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันสดๆแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกับเราสองคนที่นี่ A Play TV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ